สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทนนะครับของ Baofeng เอ อาร์ หนึ่งห้าสอง อ่ะเป็นตัวนี้นะครับวิธีใส่โทน ของ Baofeng หนึ่งห้าสอง มันก็ไม่ยากนะครับ การใส่โทนมันจะมีอยู่ สามโทนด้วยกันนะครับ ก็คือ สาม แบบนะครับ ก็คือ หนึ่ง โทน ซี ที หรือโทนอนาล็อกนะครับ สอง ก็คือโทนดิจิตอลนะครับ ส่วนดิจิตอลนะครับมันก็จะมีดิจิตอล N และก็ดิจิตอล I นะครับ มีรวมทั้งหมด สาม โทนนะครับ ใน สาม โทนนี้นะครับให้ท่านใส่ โทนใดโทนหนึ่งนะครับ วิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าอยู่ในโหมด Memory แบบนี้นะ ครับ
Channel mode.
โหมด Memory แบบนี้ท่านจะใส่โทนไม่ได้นะครับ ต้องออกจากช่อง Memory ก่อนนะครับ อ่าก็เลือกความถี่มา
Frequency mode.
หนึ่ง สี่สี่
One, four, four,
อ่า เก้าร้อย อันนี้ผมเป็นสมมุตินะครับ
nine, zero, zero.
ท่านใส่โทนก่อนแล้วค่อยบันทึกนะครับอ่านะครับ วิธีใส่โทนนะครับอ่ะเรามาใส่โทนพร้อมกันนะครับ วิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ กดเมนูนะครับ เมนู
Menu.
ไปเมนูที่อ่าเมนูที่อันนี้ผมจะแนะนำเป็นโทนอ่า ซี ที ก่อนนะครับ มาเมนูที่ สิบสาม เมนูนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ อ่า
C T C S S.
ทีนี้มัน off อยู่ให้กดลูกศรขึ้นนะครับ ลูกศรขึ้นอ่ะผมเอาเป็นโทน หกสิบเก้าจุดสาม นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ
Confirm.
อ่า เรียบร้อย อันนี้คือโทนส่งนะครับ ต่อไปเรามาใส่โทนรับถอยลงนะครับ ถอยลง มาเมนู R C T C S เมนูนี้นะครับเสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ อ่า
C T C S S.
กดลูกศรขึ้นนะครับ ให้เป็นโทนเดียวกันนะครับ หกสิบเก้าจุดสาม เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ
Confirm.
อ่า แล้วก็กด exit ออกมาครับปุ๊บ อ่า สังเกตตัว ซี ที มันจะขึ้นด้านหน้าเห็นไหมครับ นี่คืออ่ามันได้ถูกใส่โทนเรียบร้อยนะครับอ่าวิธีใส่โทนมันก็ไม่ยากนะครับ ปิดโทนนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมมากดเมนูนะครับ
Menu.
มาเมนูเดิมเนี่ยเมนูรับนี่ครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูครับ
C T C S S.
อ่า ทีนี้ก็กดลูกศรลงอ่าให้เป็น off นะครับ ให้เป็น off แบบนี้นะครับปุ๊บ
Confirm.
อ่า เสร็จแล้วก็ไปเมนู T นะครับ เมนูอ่าโทนส่งเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็กดเมนูครับปุ๊บ
C T C S S.
อ่ากดลูกศรลงให้เป็น off นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็คือนี่คือการปิดโทนนะครับ
Confirm.
ต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทนของอ่า ดิจิตอล N นะครับดิจิตอล N กับดิจิตอล I นี่ผมจะแนะนำไปทีเดียวเลยนะครับอ่ะผมจะใส่อ่าดิจิตอล N นะครับกดเมนูเหมือนเดิมครับ เมนูเหมือนเดิมครับ
Menu.
กดลูกศรลงครับ ลูกศรลง หาคำว่าตัวนี้เลยนะครับ เมนูที่ สิบสองนี่ครับ ที ดี ซี เอส นี่ครับตัวนี้ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับอ่า
D C S.
กดลูกศรขึ้นครับ กดลูกศรขึ้นเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นโทนอ่าศูนย์ สอง สาม เอ็น นะครับ มันก็ไปเรื่อยๆนะครับอ่าอันนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะใส่ดิจิตอล I อันนี้เป็นเป็นดิจิตอล N นะครับ ถ้าเป็นดิจิตอล I เราให้เราถอยลงนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เราถอยลงแบบนี้อ่า ถอยลงแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นดิจิตอล I เห็นไหม ดี เจ็ด สี่ หนึ่ง ไอ นี่ครับ เราก็เลือกเอานะครับ อันนี้ดิจิตอล I นะครับอ่ะทีนี้ผมจะอ่าดิจิตอล N กับดิจิตอล I เข้าใจแล้วนะครับอ่ะทีนี้ผมจะมาแนะนำเป็นดิจิตอล N อ่ะผมเอาเป็น ยี่สิบห้า ดี ศูนย์ สอง ห้า เอ็น นะครับ เสร็จแล้วก็กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ อันนี้คือโทนส่งนะครับ
Confirm.
ก็คือถอยลง ทีนี้ก็เป็นโทนรับนะครับ เมนูที่ สิบ นะครับปุ๊บ
D C S.
อ่ากดลูกศรขึ้นให้เป็นอ่า ดี ศูนย์ สอง ห้า เอ็น ปุ๊บ
Confirm.
อ่านะครับ สังเกตมันจะขึ้น ดี ซี เอส เห็นไหมครับ นี่ก็คือโทนดิจิตอล N นะครับดิจิตอล N ดิจิตอล I มันจะขึ้นเหมือนกันนะครับอ่านะครับอ่ะแค่นี้เองนะครับ ปิดโทนก็ให้ทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิม
Menu.
มาเมนูที่ สิบ กดเมนูนะ ครับ
D C S.
กดลูกศรลงให้เป็น off นะครับอ่าเป็น off แบบนี้นะครับปุ๊บ
Confirm.
อันนี้ปิดโทนภาครับ ต่อไปก็จะเป็นปิดโทนภาคส่งนะครับ ตัวนี้ ที ดี ซี เอส เนี่ยครับปุ๊บ
D C S.
อ่ะกดลูกศรลงนะครับ ลูกศรลงให้เป็น off นะครับปุ๊บอ่าก็เรียบร้อยนะครับ
Confirm.
วิธีใส่โทนมันก็ไม่ยากนะครับอ่ะลองไปทำดูนะครับ ลองมาดูอีกนิดหนึ่งนะครับว่า ตัวนี้มันจะใส่โทนในโหมด Memory ไม่ได้นะครับอ่ะแบบนี้นะครับ
Channel mode.
ช่องแบบนี้เราจะใส่โทนไม่ได้นะครับอ่ะเราต้องออกจากช่อง Memory ก่อน ใส่โทนให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาบันทึกนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ